สวัสดีครับร้าน บี เค การเกษตรนะครับ นี่ก็เราก็จะมารีวิวนะครับปั๊มพ่นยานะครับปั๊มชุดนะครับ สวยๆนะครับ เป็นตัวนี้เป็นมารูยาม่านะครับเป็นกระเช้าอลูมิเนียม มากับเครื่องมิซูรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จี บี หนึ่งสามศูนย์นะครับ เอ่อ สี่จุดสอง แรงนะครับตัวนี้ดูกรองอากาศครับจะรุ่นใหม่ แล้วก็มากับปั๊มนี่นะครับมารูยาม่า เอ็ม เอส สามสามสี่นะครับ นี่นะครับ รุ่นใหม่นะครับสามสามสี่นะครับถ้าของเดิมจะเป็นสามสามศูนย์ ก็ตัวเกวัดนะครับจะปรับได้ถึงสี่ปอสี่บาร์นะครับนี่นะครับจะแรงขึ้นมานะครับแต่ก็สามารถตั้งไปได้ถึงห้า ห้า ห้าปะห้าบาร์นะครับ ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ นะเดิมๆลองดูนะครับ เทสว่าแรงไม่แรงนะครับเครื่อง นะครับ นี่ผมปิดน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ผมตั้งแค่ แค่ สองจุดห้า บาร์นะครับ เนี่ยครับ สองจุดห้า นะครับเราลองไปลากสายดูนะครับ ดูนะครับ ยอดน้ำม่วงนะครับ สบายสบายครับ ปล่อยด้วยนะครับ เนี่ยฮะ นู่น ยอดกอลวกนู่นนะครับ ดูนะครับความความแรงนะครับ ก็ ปัดละเอียดนะครับนี่เป็นฝอยนะครับฉีด ฉีดยาผักสบายเลยนะครับเนี่ย นะฮะ นะฮะตรง เห็นไหมฮะ เนี่ยแหละครับ ดูนะครับ ความแรงนะครับ เนี่ยฮะ สบายแล้วครับยอดน้ำม่วง เลยครับ โอเคนะครับพอเราปิดก๊อกนะครับน้ำก็กลับนะครับ นี่ขนาด สองจุดห้า บาร์น้ำยังเด้นออกเลยครับ เดี๋ยวเราปิดก๊อกดูนะครับน้ำก็จะกลับปกตินะครับ โอเคก็ โอเคขอบคุณครับ